บูล่า
ขโมยอะไรอะ
ว่ามีเต้นบ้างเต้นบ้าง
ฮะ ฮะมาขโมยอะไร
มีเต้นบ้างครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามาจากอินเดีย
อืมอืมหาอะไรเล่นอีกแล้ว
อืมใช้หมัดดีครับ
หาอะไรอีก เอา
คือหมัดแม่นด้วยครับนี่แยบครับบูล่า
แล้วรีโมทพ่อไปทิ้งทำไมอ่ะ
ต่อยลำตัวอัปเปอร์คัต เป็นอินเดียแคนาดานะครับ อาจันบูล่าว่าดึงกางเกงขึ้นมาหน่อยครับ
ฮะ
แยบ
อืมทำไมยังไม่นอน กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย
เซรี่ทำอะไรบูล่าไม่ได้ครับเนี่ยครับว่า
ฮะ หืม
หนึ่งสองครับเซรี่ต่อยวืดอีกบูล่าเต้นอีกแล้ว
อืม เอาอะไรขย่ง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 ดูอะไรเนี่ยหึจะเอาอะไรอ่ะ
อัปเปอร์คัตมีเลือดไหลออกมานะครับ
เอาไปนะเดี๋ยว
สำหรับทางด้านของเซรีนี่แยบครับ
เงากัดเอานะ
ก็เป็นรอยปรีตรงข้างๆจมูกครับไปพับนอกครับเซรีบูล่ากระดักจังหวะไว้แทงเข่าต้นขา
เฮ้ย ฮะ แม่ไปไหนแล้ว
ดูเหมือนบุกเข้าทำนะครับเซรีแต่ว่า
อ้าว กลับบะกลับห้องไหมล่ะ
แต่ว่ามาบูล่าแก
ไปกลับห้องดีกว่าไปป่ะล่ะไป
ต่อยแม่นกว่าหมดยกที่สองครับ
กลับห้องไหมเอาไป ไปเถอะกลับห้อง
เนี่ยครับหมัดแม่นครับโอ้
นะ
พัดเข้าไป
เปิดได้ป่ะ
เซรีต่อยเยอะแต่มันไม่ค่อยเข้าครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยครับบูล่า
อุ้ย
ปลายยกสุดท้ายเมาโลเซรีอิตาลี
ไปได้ของเล่นมาอันหนึ่งละอ่ะ
บูล่าอินเดียแคนาดา
โอเคนะบายไม่ต้องมาแล้ว ไปนอนไป
สะอาดไหมเนี่ยฟองน้ำอ่ะ สะอาดไหมเนี่ย สะอาดหรือเปล่า
ไม่
ไม่สะอาดห้ามเอามาเล่นนะ